สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แอดก็จะมาสปอยซีรีส์เรื่อง ปาฏิหาริย์รักหยกวิเศษ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น ไปติดตามการสปอยได้เลยค่ะ นางเอกปลอมตัวเป็นหญิงคณิกา ไปรับรองชายสองคนนั่น แกล้งหกล้ม จากนั้นใช้โอกาสที่สองคนนั้นเผลอ แอบขโมยสมุดบัญชีจวนอ๋องเป่ยมา นางบอกพวกเขาว่า นางเพิ่งมาได้ไม่นาน ยังร่ายรำไม่คล่อง จะไปเรียกพี่หญิงคนอื่นมาให้ นางเอกกำลังจะหนี กลับมีแม่นางผู้หนึ่ง ดักทางนางเอกไว้ บอกว่านางเอกยั่วยวนสามีของนาง จนเขาไม่ยอมกลับบ้าน นางเอกปฏิเสธว่าไม่ใช่นาง แต่แม่นางผู้นั้นก็ไม่สนใจ จะทำร้ายนางเอก โชคดีที่พระเอกมาช่วยได้ทัน นางเอกจึงอ้างว่า พระเอกคือสามีของนาง พระเอกก็เล่นตามน้ำ เออออไปด้วยกับนางเอก แม่นางผู้นั้นจึงได้เลิกสนใจนางเอก ระหว่างที่พระเอกกับนางเอกกำลังคุยกัน พระเอกหันไปเห็นอองหนาน เขาจึงลากนางเอกเข้าไปหลบในห้องห้องหนึ่ง เสวนากับนางต่อ จนรู้สึกได้ว่านางเอกกำลังจะหนี จึงพูดเตือนนาง มีคู่รักคู่หนึ่งงอนง้อกันเข้ามาในห้องนี้ พระเอกกับนางเอกรีบเข้าไปหลบในตู้ มองเห็นคู่รักคู่นั้นง้อกันผ่านรอยแยกตู้ ก่อนจะจูบกัน เล่นเอาพระเอกกับนางเอก ควยเขินกับภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้า คู่รักคู่นั้นจากไป พระเอกกับนางเอกรีบออกมาจากตู้ นางเอกขอแยกย้ายกับพระเอก พระเอกเตือนนางเอกอีกครั้ง หากนางคิดหนีงานแต่ง ทั้งสองแคว้นจะเกิดความวุ่นวาย นางเอกตอบว่า นางแค่จะไปซื้อของ ว่าแต่เขาเถอะ มาทำอะไรที่นี่ เขาตอบว่า เขามาเป็นเพื่อนท่านอ๋อง ที่ต้องแต่งกับนางเอก นางเอกได้ยินแบบนั้น จึงขอเจอท่านอ๋อง พระเอกตอบว่าเจอไม่ได้ เป็นธรรมเนียมเป่ยซั่ว เจ้าบ่าวเจ้าสาว ห้ามเจอกันก่อนงานแต่ง พระเอกกลับที่นั่ง นางเอกไปหาน้องชาย ซึ่งทำท่าเหมือนกำลังจะกินเลือดกินเนื้อซูเนียน นางเอกถามน้อง เหตุใดมองผู้อื่นเช่นนั้น ซิงอี้บอกว่า ซูเนียนคือนักฆ่าสาวที่เขาเจอในวันนั้น ต่อให้นางกลายเป็นขี้เถ้า เขาก็จำได้ ซูเนียนรีบปฏิเสธ นางเป็นเพียงหญิงคณิกาในหอเฟิงเย่จะเป็นนักฆ่าได้อย่างไร นางเอกรีบห้ามน้องชาย ดูยังไงสตรีนางนี้ ก็ไม่อาจเป็นนักฆ่าหญิงได้ นางดูอรชรอ่อนแอน กิริยางดงาม ทันใดนั้นก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น คนที่อ๋องหนานจ้างมา บุกโจมตีก่อความวุ่นวายภายในหอ เพราะอ๋องหนานส่งสัญญาณผิด พวกเขาพยายามทำร้ายพระเอก พระเอกปกป้องอ๋องหนานจนได้รับบาดเจ็บถูกดาบแทง นางเอกคิดว่าพระเอกตาย นางจึงคิดตายตามเขา จะได้ไปช่วยให้เขาฟื้นคืนชีพ แต่ซิงอี้พาตัวนางเอกออกไปก่อน สองพี่น้องกลับถึงที่พัก ต่างบอกกันว่าจะไม่ไปจากเป่ยซั่วแล้ว ซิงอี้เขาอยากกระชากหน้ากากซูเนียนให้ได้ก่อน ส่วนนางเอก นางต้องไปดูพระเอก พระเอกได้รับการรักษาจนปลอดภัย เขายังไม่ตาย ลูกน้องยังได้บอกพระเอก คนที่พวกเราส่งไปสืบประวัตินางเอก กลับมาแล้ว นางเอกคือองค์หญิงเล็ก ส่วนน้องชายของนางก็คือองค์ชายเล็ก พระเอกสั่งให้ลูกน้องปกปิดเรื่องนี้ให้ดี อองนานดุด่าลูกน้องที่ทำงานพลาดจนเกิดเรื่องวุ่นวาย ทางด้านจิงโจวนึกดีใจที่สามารถขยายความขัดแย้งระหว่างพระเอกกับอองนานได้ สองพี่น้องไม่ถูกกันก็จะควบคุมฮ่องเต้ได้ง่าย นางเอกส่งจดหมายมาขอเข้าพบอองเปย ซึ่งนางไม่รู้ว่าคือพระเอก พระเอกตอบรับจดหมายนางเอก สั่งลูกน้องว่าตัวเขาสามารถเห็นนางเอกได้ แต่ห้ามนางเอกเห็นเขา ซึ่งความจริงที่นางเอกมาหาอองเปยนั้น นางต้องการมาพบพระเอกมากกว่า พระเอกได้สร้างม่านกั้นระหว่างที่นางเอกมาเข้าพบ เขาบอกว่ามันคือธรรมเนียมเป่ยซั่ว นางเอกไม่รีรอ ทันทีที่นางพบเขา นางก็บอกว่านางอยากเจอหวนวีพลทหารคนนั้น พระเอกถึงกับสะดุ้ง ถามนางเอกว่าต้องการเจอทำไม นางเอกบอกว่ามีสาวใช้คนหนึ่งชื่ออาเย่ระหว่างทางมาเป่ยซั่ว ได้รับการดูแลอย่างดีจากหวนวี จึงพึงใจในตัวเขา พอได้ยินว่าเขาบาดเจ็บ นางเป็นห่วงมากอยากมาดู พระเอกจึงบอกให้ลืมหวนวีคนนั้นเถอะ เขาตายไปแล้ว นางเอกแทบเข่าทรุด ระหว่างที่เดินกลับ นางรู้สึกเหมือนไร้เรี่ยวแรง ตกค่ำจึงเผากระดาษเงินให้เขาไปดี แต่เหวินอุ๋ยกลับมาปรากฏตัวต่อหน้านางเอก ตอนแรกนางคิดว่าเขาเป็นผี เมื่อลองจับสัมผัสใบหน้าดู กลับพบว่าเขายังไม่ตาย นางเอกดีใจมากกอดพระเอกแน่น เขาบอกนางว่าเขาไม่เป็นไรแล้ว อองเป่ยไปตามหมอเทวดามารักษาเขา นางเอกจึงพูดขึ้นมาว่า อองเป่ยจะเป็นคนดีขนาดนั้นเลยหรือ พระเอกบอกนางว่า สิ่งที่เห็นก่อนหน้านี้เป็นเพียงแค่ภายนอก นางยังไม่เคยทำความเข้าใจ ตัวตนของอองเป่ยเลย นางเอกจึงบอกพระเอก อองเป่ยไม่ใช่แค่ฝักใฝ่ในกาม แต่เขายังคิดก่อกบฏด้วย นางมีหลักฐาน นางเอกเอาสมุดบัญชีที่นางขโมยมาจากบุรุษเมื่อคืน ให้พระเอกดู บอกว่าข้างในนี้ล้วนเป็นการกระทำผิดของอองเป่ย พระเอกเปิดดู สีหน้าตกใจ ถามนางไปเอามาจากที่ใด นางเอกตอบว่าใต้เท้าจาง คนข้างกายอองเป่ย นางเอกบอกพระเอก ภายหน้าหากนางแต่งงานออกไป แล้วเขาคิดไม่ซื่อกับนาง นางจะใช้สมุดเล่มนี้ เอามาเปิดโปงอองเป่ย พระเอกจึงหลอกล่อนางเอก นางมีสมุดเล่มนี้อยู่ในมือ เกรงว่าจะถูกคนหมายหัวแล้ว ต้องย้ายเข้าไปอยู่ในจวนอองเป่ย ที่นั่นปกป้องนางได้ นางเอกบอกว่าพระเอกพูดมีเหตุผล พระเอกกลับมาทายาที่ห้องตนเอง ความจริงสมุดเล่มนั้น เขาตั้งใจมอบให้ใต้เท้าจาง ซึ่งคือหนึ่งในแผนการของเขา แต่นางเอกดันทำแผนเขาพัง เขากับลูกน้องจึงต้องวางแผนใหม่ วันต่อมานางเอกกับซิงอี้และสาวใช้ก็ย้ายเข้าจวนอ๋อง พึงพอใจกับที่พักเป็นอย่างมาก ลูกน้องนำกลับมารายงานพระเอก ถามพระเอกว่านางเอกพึงพอใจในตัวเหวินอุย พระเอกจะใช้ฐานะนี้หลอกเอาสมุดบัญชีมาจากนางเอกใช่หรือไม่ พระเอกไม่ตอบ แต่กลับเอามานอนคิด นางเอกชอบเขา ขณะที่นางเอกก็นอนไม่หลับ สับสนกับความรู้สึกของตนเอง หรือนางจะชอบเหวินอุยจริง เช้าวันต่อมาพ่อบ้านนำสาวใช้สองคนมาส่งให้นางเอก พร้อมกับพ่อครัวเชี่ยวชาญอาหารตงอุ๋ย นางเอกพึงพอใจมาก คืนนี้นางจึงจัดงานเลี้ยงต้อนรับพวกเขา ย่างเนื้อกลิ่นคล้าคลุ้งไปทั่วจวน พระเอกรีบมาดู เห็นนางเอกเมาแทบเดินไม่ไหวแล้ว นางเอกเห็นพระเอก นางจึงลากเขามาดื่มด้วยกัน แนะนำทุกคนว่า พระเอกคือเพื่อนสนิทของนาง คนที่รู้ตัวตนของพระเอกอยู่แล้ว ก็ไม่มีใครพูดอะไร เพราะต่างก็เมา พระเอกอุ้มนางเอกไปนอน ห่มผ้าให้นาง นางเอกใช้มือสัมผัสแก้มเขาและบอกว่า เขาช่างดีเสียจริง ค่ำคืนนี้ นางยังนอนฝันถึงพระเอก ฝันว่าคนที่นางได้แต่งงานด้วย ก็คือเขาเหวินอุย วันต่อมาเกาลั่วอี ท่านหญิงเป่ยซั่ว ได้มาหาพระเอก ทักทายเขา พระเอกตั้งรับนางแต่ต้นแล้ว เขาไปที่หอหญิงงาม ซึ่งเป็นหอรวบรวมสตรีที่ต้องแต่งงานกับพระเอกในอนาคต ลั่วอีรู้เช่นนั้น จึงเข้ามาโวยวายพระเอก พระเอกถามว่านางมาทำไม นางตอบว่ามาเพื่อมอบของขวัญแรกพบให้นางเอก พี่สะใภ้ของนาง ข่าวที่นางเอกดื่มสุรากับคนใช้จนเมามาย แพร่เข้าไปในวังแล้ว พวกเขาส่งป้าตงมาอบรม ขนบธรรมเนียมเป่ยซั่วให้นางเอก ด้านซิงอี้เข้ามาหาซูเนียน ขอประลองยุทธกับนาง แต่นางบอกว่านางไม่มีวรยุทธ เต้นรำเป็นเพียงอย่างเดียว ซูเนียนใช้เสน่ห์ลวงซิงอี้ จนเขาเกิดคำถามกับตัวเองในใจ หรือว่าเขาจะจำคนผิดจริง ขณะที่นางเอกหงุดหงิดมากกับการต้องมาฝึกชงชาฝึกเดิน นางจึงต่อต้านป้าตง บอกว่าไม่ฝึกแล้ว ลัวอีจึงเดินมาดูถูกนางเอก บอกว่านางไร้มารยาท สาวใช้แนะนำให้นางเอกรู้จักว่านี่คือลัวอี น้องสาวอองหนาน และยังเป็นน้องสาวที่พระเอกเอ็นดูที่สุด นางเอกจึงบอกว่าลัวอีไร้มารยาท จากนั้นก็เริ่มไล่แขกด้วยความหงุดหงิด บอกให้ป้าตงไปดูแลกิริยาลัวอี ค่ำคืนนี้ นางเอกจึงคิดถึงบ้านเป็นพิเศษ อยู่ที่นั่น นางเป็นองค์หญิงที่มีอิสระ พระเอกมาคุยเป็นเพื่อนนางเอก ถามว่าวันนี้เป็นยังไง นางเอกตอบว่านางรู้สึกว่าเป่ยซั่วไม่เหมาะกับนางเท่าไหร่ กฎระเบียบที่นี่เรียนรู้ยากเกินไป พระเอกถามนางเอกว่าคิดถึงบ้านหรือ นางเอกนิ่งเงียบ เพียงมองไปตรงหน้า จิงโจวส่งสายลับเข้าไปในจวนพระเอก แต่กลับทำงานพลาด ไม่สามารถอยู่ในนั้นได้ เขาจึงดุด่าลูกน้อง หลิงซี นักฆ่าสำนักโหรเฟิง มาเยี่ยมซูเนียน หลังจากไม่ได้เจอกันนาน นางบอกว่านายท่านส่งนางมาช่วยซูเนียนทำภารกิจ เอาสมุดบัญชีจากนางเอกกลับคืนมา ด้านพระเอก เขารู้ว่านางเอกทรมานกับการเรียนที่ป้าตงสอน เขาจึงช่วยนางไม่ให้ป้าตงมาสอนนางเอกแล้ว ยามได้ยินว่าไม่ต้องเรียนแล้ว นางเอกดีใจมาก